รวดเดียวเลยนะเอก สวัสดีครับ ผมจากฟอร์ดรันตามใจครับผมวันนี้ผมจะพามาดู Wildtrak นะครับผมคันนี้เป็นสีเทา รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยครับผมราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมทำอะไรคันนี้ให้กับลูกค้าบ้าง จอดรอลูกค้ามารับอยู่ดูครับผม ด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผม เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ก็จะเป็นตัวหนังสือ Ford นะครับผมแล้วก็กันชนกันชนตัวนี้ เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับผมแต่ก็ยังมีเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าอยู่นะครับผมยังมีเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าอยู่ส่วนด้านบนก็มีไฟสามขีดให้ด้วยนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟนะครับผมตรงนี้เป็นไฟเป็นไฟสามเหลี่ยมนะครับผมไฟสามเหลี่ยมนะครับส่วนฝากระโปรงหน้านะครับผมก็จะเป็นตัวสกู๊ป ตรงนี้จะเป็นสกู๊ปแรดนะครับผมเพิ่มมิติ ให้กับตัว รถด้านหน้าเพิ่มขึ้นนะครับผมจากที่มันดูเรียบๆธรรมดานะครับผมก็จะทำให้มันดูมิติมากขึ้นนะครับผมส่วนด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อตัวนี้จะถอดแบบมาจาก Raptor เลยนะครับผมคันนี้จะแต่งคล้ายๆ Raptor เลยนะครับคิ้วล้อตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับผมโดยปกติ คิ้วล้อตรงนี้จะมีทั้งแบบมีหมุดกับไม่มีหมุดนะครับตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีหมุดนะครับผมถอดแบบมาจาก Raptor นะครับผมส่วนตัวแม็กกระยางนะครับแม็กกระยาง ตรงนี้แม็กนะครับผมเป็นตัว H ตรงนี้เป็นแม็กของ Hammer นะครับผมยาง Monster สิบแปด นิ้วนะครับผมขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด สิบแปด นิ้วนะครับผม สิบแปด นิ้วนะฮะสำหรับไว้วิ่งสบายๆเปลี่ยนแล้วก็ค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับเสียงไม่ค่อยมีนะฮะเสียงไม่ค่อยมี แล้วก็มาดูตรงนี้ บันไดข้างนะครับผมบันไดข้างตรงนี้ ก็เอามาจาก Raptor เหมือนกันนะครับผมเอามาจาก Raptor ทำความสะอาดง่ายนะครับผมมีร่องระบาย พวกฝุ่นขี้โคลนอะไรพวกนี้นะครับผมทำให้ดูแลรักษาง่ายแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะครับผมไม่ลื่นด้วยนะครับผมมันจะมีตัวเหมือนคล้ายๆกันลื่นนะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เบ้ารองมือนะครับผมจะสามารถกันรอยได้ในกรณีอ่ะอย่างผมเนี่ยใส่แหวนเวลาเปิดโดยส่วนมากก็จะมีรอยตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะกันรอยได้เวลาเปิดปิดก็จะกันรอยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วกันสาดของของตัว Ranger นะครับผมก็สามารถแถมมาให้นะครับผมอ่า แล้วตรงนี้จะมีลายสติกเกอร์ นิดนึงนะครับผมสติกเกอร์ตรงนี้ก็จะถอดแบบมาจาก Raptor เหมือนกันนะครับผมจะมีลาย Raptor นะครับผมแต่ว่าก็จะติดสติกเกอร์เพิ่มไปให้ จริงลายสติกเกอร์เนี่ย คล้ายกับของ Raptor เลยนะครับผมคล้ายของ Raptor เลยอ่ะ แล้วตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็น roll bar เป็น roll bar แขนยาวของ Hammer เหมือนกัน อันนี้ผมแต่งชุดของ Hammer ให้กับลูกค้าเลยนะครับ นี่ roll bar Hammer เป็นลายนี้นะครับผมเป็นทรงคล้ายๆแบบใหม่นิดนึงนะครับผม แล้วก็จะมีไฟไฟเบรกด้วยนะครับผมด้านบน ใกล้ๆกัน นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมีที่ครอบไฟที่ครอบไฟท้ายนะครับผม ครอบไฟท้ายแล้วก็นี่เลย อันนี้ ก็จะเป็นกันชนท้ายเป็นของ Hammer เหมือนกันนะครับผมทรงนี้จะเป็นทรงใหม่เลยครับจะค่อนข้างยื่นยาวออกมานิดนึงนะครับผมก็จะมีเหมือนกับ คล้ายๆตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับไฟทับทิมอะครับผม สามารถต่อไฟได้เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสองป้ายนะครับผมไฟสองป้าย จะมีหูลากเหมือนกันตรงนี้นะครับผมตรงนี้เป็นอันนี้เป็นทรงใหม่เลยเป็นของ Hammer นะครับเป็นทรงใหม่เลยของ Hammer อ่ะ โอเคข้างบนอาจจะดูรุงรังนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นชุดอุปกรณ์เดิมที่ผมแต่งแล้วผมคืนให้กับลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าสมมุติว่าเบื่อ อยากใส่เป็นชุดเดิมนะครับผมก็มาหาผมได้ผมก็เปลี่ยนกลับให้เป็นชุดเดิมชุดนี้ก็ลูกค้าไปเก็บเลยหรือเอาจริงๆสามารถขายต่อได้นะครับลูกค้าจะไปขายต่อ ตามร้านที่ติดตั้งอุปกรณ์ก็ได้นะครับผมติดตั้งอุปกรณ์ก็ได้นะฮะ ส่วนคันนี้ จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะครับผม ลูกค้าที่เป็นข้าราชการหมอแพทย์พยาบาลนะครับผม ข้าราชการไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจนะครับผมหรือข้าราชการบำนาญก็สามารถจัดโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับผม มีฟรีดาวน์ด้วยแต่ว่าฟรีดาวน์ก็จะมีเงื่อนไขหนึ่งในกรณีที่รับเงินเดือนผ่าน เอส ซี บี นะครับผมหรือเป็นข้าราชการนะครับผมสามารถเช็คสิทธิ์กับผมได้โดยการที่แสดงบัตรประชาชนมาให้ผมนะครับผมแสดงบัตรประชาชนมาให้ผมก็เช็คสิทธิ์ให้ภายวันเดียวก็รู้ผลแล้วครับนะฮะอ่าโอเค วันนี้ ผมจะมาจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมส่วนในการติดต่อของผมจะมีช่องทางโดยเข้าไปในเพจของผมก็ได้เพจฟอร์ดรันตามใจนะครับผมหรือช่อง YouTube ของผมก็ชื่อเดียวกันเลยฟอร์ดรันตามใจจะแต่งตามที่ลูกค้าต้องการหรือ อ่าจะให้ผมช่วยออกแบบให้ก็ได้นะครับผมนะฮะหรือเบื้องต้นอยากโทรสอบถามผมก่อนก็ได้ว่าที่ผมดูจากเพจนี้เป็นยังไงบ้างสามารถโทรหาผมได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สอง สี่ แปด เจ็ด สอง โอเควันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ